สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ช่องซิมูมอนเต็งของผมทุกคนนะครับผม วันนี้วันเสาร์นะครับที่ สิบสาม กรกฎาคมแล้วนะฮะ แต่จริงๆเนี่ยถ้าเป็นวันเสาร์ช่วงเปิดฤดูกาลผมว่าน่าจะคึกครื้นนะ แต่พอดีว่าตอนนี้มันเป็นช่วงที่ปิดฤดูกาลอยู่นะครับ แล้วฟุตบอลยูโรรอบชิงก็เตะวันพรุ่งนี้ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเรามาดูฟุตบอลปลาซิวปลาสร้อยกันไปก่อนแล้วกันนะครับผม แต่จะว่าไปแล้วผมบอกตรงนะไอ้บอลเล็กๆพวกเนี้ยลงทุนได้เงินดีนะครับเนี่ย อืมอย่ามองข้ามเชียว ยังไงฝากด้วย ใครเพิ่งมาเข้ามาครั้งแรกนะครับผมกดติดตามกด subscribe อ่าช่องของซิมโบมันเต็งทาง YouTube ตรงนี้เอาไว้หน่อยนะครับผม แล้วก็ใครที่กดติดตามอยู่แล้วนะฮะผมฝากเพื่อนๆพี่ๆนิดนึงครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์นะฮะคอมเมนต์กันเยอะๆ เปิดการมองเห็นกันหน่อยครับ อยากได้สักหมื่นวิวเร็วๆนี้นะ ยังไงก็ช่วยๆผมหน่อยละกันนะครับอ่ะฟุตบอลสามคู่วันนี้ครับ เจลีกคู่หนึ่งเคลีกคู่หนึ่งครับ ฟุตบอลนอร์เวย์อีกคู่หนึ่งนะฮะสามคู่สามลีกไปเลย หยิบมาสามคู่นี่จะได้ร่วมกิจกรรมทายผลสกอร์กันได้นะครับ ยังไงกติกาติดตามท้ายคลิปละกันอ๋อแล้วที่พลาดไม่ได้ โอ้โห ผมฝากเลยครับ ไลน์ แอด แอดบอมแปดสิบแปดครับ ใครยังไม่ได้แอดแอดมาด่วนเลยมาเป็นเพื่อนกับผมมาพูดคุยกับผมได้นะครับผมยินดีตอบทุกคำถามยินดีให้ทัศนะแล้วก็กิจกรรมดีๆ ผมจะอัปเดตทาง ไลน์ แอดนะฮะ ประชาสัมพันธ์ครบถ้วนเรียบร้อย คราวนี้ไปดูทัศนะกันบ้างนะครับผมอ่ะเริ่มที่คู่ฟุตบอลญี่ปุ่นก่อนเลยครับ เตะเร็วครับ ห้าโมงตรงนะฮะ ฟุตบอลเจลีกครับ เอฟ ซี โตเกียว เปิดบ้านเจอกับอาบิเร็กซ์นิกาตะนะครับ ปัจจุบันเนี่ย โอ้โห ฤดูกาลนี้นี่ไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่นะ จะว่าไปแล้วนะฮะ อ่า เอฟ ซี โตเกียวปัจจุบันอยู่ที่ แปด ครับ ยี่สิบสอง นัด สามสิบสาม คะแนน ยิง สามสิบสอง เสีย สามสิบ ประตูได้เสียบวก สอง ส่วนอาบิเร็กซ์นิกาตะนะครับ อยู่อันดับ สิบสี่ ครับผม ยี่สิบสอง นัด ยี่สิบห้า คะแนนครับ ยิง สามสิบ เสีย สามสิบสี่ ประตูได้เสียติดลบ สี่ ลูกครับ ก็เป็นฤดูกาลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับ เอฟ ซี โตเกียว แล้วก็ในช่วง สาม นัดหลังสุดของทุกรายการนะครับ รวมถึงฟุตบอลถ้วยในเกมล่าสุดด้วยนะ รายการ Emperor Cup นะครับ เอฟ ซี โตเกียวครับแพ้รวดมาตลอด สาม เกมเลยนะฮะ โอ้นี่สถิติช่วงหลังไม่ค่อยดีเลยนะครับ ห้า นัดหลังสุดคือชนะ สอง แล้วก็แพ้ สาม เกมหลังสุดนั่นเองนะครับ ส่วนทางฝั่งของ อาร์ บี เร็กซ์ นิกาตะครับแพ้มา สอง เกมติดต่อกัน โดยเฉพาะ สอง เกมล่าสุดที่แพ้ครับ เจ้าตัวเนี่ยเสียประตูไปมากถึง สิบ ลูกครับ ฟังไม่ผิดนะครับ เสีย สิบ ลูกฮะ มีเปิดบ้านแพ้ซากันโทสุสามต่อสี่ครับ ตามด้วยแมตช์ล่าสุดนะครับ ก็พวกเขาก็เปิดบ้านแพ้กับบีวาเรนนางาซากิไปนะฮะหนึ่งต่อหกครับ โอ้นี่ขนาดฟุตบอลถ้วยเข้าใจนะว่าไม่ได้เน้นครับ แต่แพ้คาบ้านหนึ่งต่อหกนี่ผมว่ามันก็เกินไปหน่อยนะ เออ ไม่ค่อยไหวอะครับ ซึ่งบอกตรงๆว่าฟอร์มเน่าด้วยกันทั้งคู่ในช่วงหลังครับ ดูยากจริงๆ แต่ถ้าเกิดพูดถึงการเจอกันของทั้งสองทีมช่วงหลังครับ เอฟ ซี โตเกียวดูดีกว่าแบบชัดเจนครับ สี่เกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ย โตเกียวชนะไป สาม ครั้ง แล้วก็เสมอกันไปเป็นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับผม ขณะที่ถ้าดูสถิติในการเจอกันที่บ้านของ เอฟ ซี โตเกียวอย่างเดียวนะครับสามนัดหลังสุด เอฟ ซี โตเกียวเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของ อัลบิเร็กซ์นิกาตะไปได้ทุกเกมครับโอ้เรียกได้ว่า head to head นี่ข่มมิดเลยนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นการชนะที่แบบฉิวเฉียดไม่ได้ขาดลอยอะไรครับผมแล้วฤดูกาลนี้ผมว่าน่าเป็นห่วง เอฟ ซี โตเกียวนิดนึงนะเพราะว่าไอ้พวกดาวยิงที่แบบว่ายิงประตูทำประตูให้กับทีมได้เยอะๆเนี่ยมันย้ายออกไปหมดแล้วครับปัจจุบันตัวที่ยิงประตูให้กับทีมเยอะที่สุดเนี่ยยิงแค่หกลูกเท่านั้นครับแล้วก็เป็นนักเตะสัญชาติญี่ปุ่นด้วยอย่างเรตาโร่อาซากิซึ่งก็ไม่เคยติดทีมชาติมาก่อนด้วยนะฮะกลายเป็นว่าเจ้าตัวนี้ผลงานโดดเด่นกว่านักเตะบราซิลนะครับที่เป็นตัวต่างชาติของทีมอย่างเดียโกโอลิเวราซะอีกครับก็ต้องบอกว่าโอลิเวราในเครื่องร้อนช้านะฮะฤดูกาลก่อนนี่ฟอร์มดีครับผลงานดียิงไปสิบห้าลูกครับแต่ฤดูกาลนี้ดูแลแอบฝืดๆอยู่ส่วนทีมเยือนอัลบิเร็กซ์นิกาตะนะครับผมมาในรูปแบบของทีมชาตินิยมนะครับส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะในประเทศแทบจะทั้งสิ้นนะครับก็จะมีกองหลังครับอย่างทางด้านของมิเชลฟิชเจอรัลนะฮะเป็นแค่รายเดียวที่เป็นนักเตะต่างชาติซึ่งอยู่กับญี่ปุ่นมานานครับจนได้สัญชาติญี่ปุ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจริงๆเจ้าตัวไม่ใช่คนญี่ปุ่นเลยนะเออเป็นบราซิลแท้ๆเลยนะฮะเอาเป็นว่าหลักๆโดยรวมก็เป็นนักเตะญี่ปุ่นแล้วกันนะครับเป็นแกนกลางของอ่าทีมหลักของอาเบเรกนิกาตะเขาครับผมแต่ผลงานถามว่าดีไหมจริงๆมันก็ดีนะฮะยกเว้นไอ้สองนัดหลังอะที่ผลงานมันแบบโอ้โหเกมรับเสียประตูง่ายมากครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะอยู่ดีๆก็ช็อตไปซะดื้อๆพอเข้าสู่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นมาเนี่ยแล้วการเจอกับ เอฟ ซี โตเกียวนี่อย่าคิดว่าง่ายนะครับเพราะว่าเป็นเกมเยือนด้วยโตเกียวจริงๆเนี่ยหลายๆฤดูกาลครับค่อนข้างจะขึ้นชื่อเรื่องของเกมรุกนะฮะเกมในบ้านเนี่ยผลงานมักจะดีครับแต่ถ้าพูดถึงในมุมการลงทุนครับสามเกมหลังสุดของ เอฟ ซี โตเกียวใครลงทุนก็ต้องบอกว่าโอ้โหโดนแบบโดนสามนัดติดต่อกันเลยนะฮะคือมันไม่ค่อยดีซะเลยส่วนทางฝั่งของอาเบเรกนิกาตะก็ไม่ต้องสืบครับผมสองนัดหลังสุดที่แพ้แบบยับยับอ่ะก็ใครลงทุนก็โดนไปเหมือนกันแต่ถ้ามองภาพรวมในการลงทุนแล้วเนี่ยอาเบเรกนิกาตะยังดูแล้วเนี่ยสร้างกำไรได้มากกว่านะครับในช่วงอ่าสิบนัดหลังสุดนะครับก็ ฟันกำไรไปได้ประมาณ หกเจ็ด นัดเลยทีเดียวอ่ะอืมซึ่งอันนี้ผมมองในมุมการลงทุนนะต้องย้ำอีกทีแล้วหันมาดูเรทอัตราต่อรองครับจากบ่อนการพนันที่ถูกต้องตามกฎหมายครับโอ้เปิดมาใน เอฟ ซี โตเกียวเป็นต่อนิดเดียวครับผมปอปอน้ำเต็มนะฮะอืมถ้าเปิดมาอย่างนี้เนี่ยเหมือนเขาไม่มั่นใจหรอกนะว่าเจ้าถิ่นจะชนะหรือเปล่าผมดูแล้วเนี่ยอาเบเรกนิกาตะก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรขนาดนั้นครับถ้าเทียบกับฟอร์ม เอฟ ซี โตเกียวณปัจจุบันที่มันไม่ค่อยดีเอาซะเลยนะฮะเออผมว่าโอกาสจบเสมอค่อนข้างจะสูงมากเลยทีเดียวนะครับเสมอแบบมีสกอร์ด้วยเพราะว่าทั้งสองทีมก็เสียประตูกันค่อนข้างง่ายครับอาบิเล็กนิกาตะเองก็จริงๆฟอร์มไม่ได้แย่ครับเพิ่งจะมาแย่แค่สองเกมหลังสุดถ้าเกิดจูนทีมมันติดผมว่าวันนี้เจอกับ เอฟ ซี โตเกียวพวกเขาสู้ได้โอกาสจบเสมอสูงครับคู่นี้หวังกินครึ่งไปละกันเนาะอ่ะให้อยู่เลือกราคารองปอปอแล้วกันนะครับคู่นี้ผมว่าน่าจะได้สกอร์ที่ค่าครับน่าจะเสมอกันไป อ่าไม่หนึ่งต่อหนึ่งก็สองต่อสองนะครับผมแต่ผมว่าดูแล้วเนี่ยน่าจะจบ สองสอง ซะมากกว่านะเออบอลญี่ปุ่นชอบยิงกันเยอะครับประมาณนี้นะฮะสำหรับคู่แรกเสร็จจากญี่ปุ่นแล้วคราวนี้ไปดูเกาหลีกันบ้างครับเตะพร้อมกันเลยห้าโมงตรงนะอยู่ที่ชอบแล้วล่ะว่าจะเลือกดูคู่ไหนนะครับก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ครับสำหรับทั้งฝั่งโสมขาวอ๋อขออภัยโสมแดงโสมขาวมันเกาหลีเหนือนี่ว่ะเออโสมแดงนะครับผมอ่าอุนซันฮุนไดครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับโซล เอฟ ซี นะฮะอืมปัจจุบันเนี่ยเจ้าถิ่นอุนซันฮุนไดนะครับก็รั้งอยู่ที่สามครับยี่สิบสองนัดสามสิบเก้าแต้มครับยิงสามสิบเก้าเสียยี่สิบหกประตูได้เสียบวกสิบสามส่วนโซ เอฟ ซี ครับอยู่ที่หกนะครับผม เอฟ ซี โซอ่ะเออแล้วแต่เรียกแล้วกันนะฮะอยู่ที่หกนะครับยี่สิบสองนัดสามสิบคะแนนครับยิงสามสิบเจ็ดเสียยี่สิบเก้าประตูได้เสียบวกอยู่แปดลูกนะฮะ ก็จริงๆผมว่าประตูได้เสียเนี่ยไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่นะมันต่างแค่ผลต่างสกอร์เท่านั้นเองสองทีมนี้จริงๆสูสีมากนะครับอันดับอาจจะดูมันห่างแต่ว่าเกรดทีมไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ คราวนี้มาดูผลงานช่วงหลังกันสักหน่อยดีกว่าครับอุนซันฮุนไดอาจจะไม่ค่อยดีครับสามเกมหลังสุดพวกเขายังไม่ประสบพบเจอกับชัยชนะเลยแม้แต่เกมเดียวนะฮะเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมครับเกมล่าสุดนี่เรียกได้ว่าอับอายขายขี้หน้าประชาชีมากๆเล่นในบ้านแท้ๆครับผมพวกแพ้กวางจู เอฟ ซี คาถิ่นเลยฮะศูนย์ประตูต่อหนึ่งซะงั้นครับผมแล้วกวางจูนี่เป็นทีมที่อยู่ครึ่งล่างตารางด้วยนะฮะบุกมาชนะอุนซานได้เฉยเลยครับ ส่วนทางฝั่งของ เอฟ ซี โซดูแล้วเนี่ยยังมีทรงมากกว่ามีอนาคตมากกว่านะห้าเกมหลังสุดนี่พวกเขาแพ้แค่เกมเดียวครับอีกสี่นัดที่เหลือชนะรวดเลยก็มีพลาดในเกมเยือนที่ไปเยือนเจจูยูไนเต็ดแค่แมตช์เดียวแหละที่แพ้สองประตูต่อสามนะครับผม เออจริงๆผลงานดีนะ เอฟ ซี โซแต่ต้องบอกอย่างนี้เรียนย้ำอย่างนี้ว่าไอ้ผลงานที่มันดีเนี่ยมันคือเกมในบ้านนะครับถ้าพูดถึงเกมเยือนห้านัดหลังสุดนี่ชนะคู่แข่งได้แค่เกมเดียวนะเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่ง ดูแล้วก็ยังเป็นทีมที่ชนะใครนอกบ้านค่อนข้างยากครับผมต่างจากอูซานฮุนไดครับที่เกมในบ้านจริงๆถือว่าเป็นจุดเด่นเลยทีเดียวเพิ่งจะมาพลาดในช่วงหลังให้กับกวางจูแมตช์ล่าสุดนี่แหละนะฮะถ้าดูสถิติย้อนหลังกลับไปนี่แกแทบแกแทบจะชนะทุกแมตช์นะมีเสมอนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองก็ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าสนใจครับแล้วใครหลายๆคนก็ติดตามอยู่นะแต่ต้องดูว่าจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้หรือเปล่านะครับเพราะการเจอกับ เอฟ ซี โซในวันนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเตะในบ้านตัวเองแต่ผมว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าทั้งสองทีมจริงมาตรฐานไม่ได้หนีกันเลยแม้แต่น้อยครับแล้วทางฝั่ง เอฟ ซี โซนะครับทีมเยือนนะก็มีกองหน้าที่ตอนนี้เป็นดาวซัลโวของลีกณขณะนี้นะครับผมซัดไปสิบเอ็ดลูกกับอีกสามแอสซิสต์เป็นกองหน้ารัสเซียครับอย่างสตานิสลาฟ อิลยูเชนโกนะฮะอีกหนึ่งรายในวัยสามสิบสามปีที่แบบอันตรายมากนะฮะผมฤดูกาลก่อนเล่นไม่เล่นไม่ออกนะกับ เอฟ ซี โซอยู่มาสามฤดูกาลครับสองฤดูกาลที่ผ่านมาเล่นไม่ดีครับแต่กลายเป็นว่าฤดูกาลนี้มานี่โอ้โหฟอร์มเด็ดดวงเหลือเกินน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะแต่ถ้าว่านั่นก็ไม่ใช่ความน่าสนใจที่สุดของ เอฟ ซี โซนะครับเท่ากับการมาของเจสซี่ลินการ์ดนะครับผมนี่เพิ่งย้ายมาอยู่ เอฟ ซี โซฤดูกาลนี้สดๆเลยนะฮะลงสิบสามนัดยิงสองจ่ายหนึ่งนะครับ อ่าเจสซี่ลิงกาที่เคยอยู่แมนยูนั่นแหละคนเดียวกันครับไม่ต้องสงสัยครับผมไม่ได้ชื่อคล้องหรืออะไรคนเดียวกันเป๊ะๆเลยนะฮะซึ่งตัวนี้เองก็ทำให้ความน่าสนใจของทีมมีขึ้นมาสูงเลยทีเดียวแล้วก็มิติเกมรุกก็ดูแล้วน่ากลัวขึ้นเยอะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นนักเตะในประเทศนักเตะเกาหลีแทบจะทั้งหมดเลยนะฮะผมบอกเลยว่าทั้งหมดเลยก็ว่าได้แล้วกันเอาเป็นว่าระวังเกมรุกไว้ก็พอนะฮะสำหรับทางฝั่งอุลซานฮุนไดนะครับผมซึ่ง ฤดูกาลนี้นี่ไม่มีนักเตะคนไหนที่โดดเด่นเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ทีมอย่างอุลซานฮุนไดเนี่ยส่วนใหญ่ใช้บริการนักเตะในประเทศเยอะมากมากๆเลยนะครับตัวที่ดูแล้วโดดเด่นขึ้นมาในฤดูกาลนี้หน่อยครับคือกองหน้าจอมเก่านะครับอย่างทางด้านของคิวจูมินนะฮะที่ซัดไปแล้วเจ็ดประตูอีกสี่แอสซิสต์แต่ถ้าถามว่าโดดเด่นอะไรไหมก็ไม่ครับแต่คือตัวนี้เด่นที่สุดในทีมแล้วนะฮะส่วนนักเตะต่างชาติที่น่าสนใจนะครับผมฤดูกาลนี้ได้มีโอกาสลงสนามมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็คือทางด้านของดาริยานโบยานิกครับกองกลางตัวรับนะฮะสัญชาติสวีเดนนอกนั้นที่เหลือเนี่ยนักเตะเกาหลีล้วนๆเลยนะครับซึ่งผมจะขอพูดตรงๆเลยนะว่าคู่นี้ค่อนข้างลำบากใจเลยเพราะว่าอูซานฮุนไดเนี่ยเป็นทีมที่แบบโอ้โหเก่งในบ้านมากๆอ่ะขณะที่ เอฟ ซี โซจริงๆเนี่ยเกมเยือนอาจจะไม่ได้ดีเด่อะไรมากมายแต่คือแบบฟอร์มช่วงหลังครับกับสภาพทีมแล้วก็นักเตะไอตัวต่างชาติที่ได้มาโดยเฉพาะลินการ์ดเนี่ยผมว่ามันช่วยอัพอัปเกรดทีมนะฮะโดยเฉพาะเกมรุกเนี่ยได้มากขึ้นพอสมควรเลยนะครับแล้วทั้งทั้งที่ของเดิมเองเนี่ย เอฟ ซี โซมันก็เป็นทีมที่เป็นเกรดเดียวกันเลเวลเดียวกันกับทั้งอูซานฮุนไดอยู่แล้วมันก็ไม่ได้หนีอะไรกับกันเยอะนะครับผมอืมคราวนี้ไปดูอัตราต่อรองของทั้งสองทีมเป็นบ้างนะครับก็เป็นทางด้านของอูซานฮุนไดแหละต่อตามเนื้อผ้านะครับอยู่ที่ราคาปอปอไม่แพงอะไรเลยนะฮะแต่ถ้าถามใจผมอะผมรู้สึกว่า เอฟ ซี โซเอาอยู่นะโดยนักเตะโดยทรัพยากรหลายๆอย่างรวมถึงฟอร์มการเล่นในช่วงหลังๆด้วยนะครับผมว่า เอฟ ซี โซเอาอยู่ครับเกมเยือนอาจจะไม่ได้แบบชนะเยอะหวือหวาอะไรครับแต่เอาตรงๆนะเกมเยือนของพวกเขาเนี่ย ในช่วงเจ็ดนัดหลังสุดนะครับแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นที่เหลือนี่มีแต่เสมอกับชนะนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นได้เหนียวแน่นใช้ได้วันนี้โอกาสชนะคงยากอะโซที่จะบุกมาชนะอูซานได้ถึงทีมแต่ผมว่ามุมเสมอถือว่ามีไม่ใช่น้อยและผมว่าโอกาสจบเสมอสูงนะครับเกาะคู่นี้ผมขอเลือกรองทางฝั่งทีมเยือน เอฟ ซี โซในราคา ปอปอแล้วกันนะฮะ โอเคคราวนี้หมดจากรอบเย็นครับผมอีกหนึ่งคู่เนี่ยผมเอาเป็นรอบดึกหน่อยแล้วกันนะฮะเวลาสี่ทุ่มตรงครับเราไปที่ประเทศนอร์เวย์ครับผมฟุตบอลลีกภายในประเทศนะครับก็เป็นซันเดอร์ฟยอร์ดครับเปิดบ้านเจอกับโบโดกลิมนะครับ คู่นี้เหตุผลที่ผมเลือกมาครับผมว่ามันคาดการณ์ง่ายอันนี้พูดตรงๆนะฮะทางด้านของซันเดอร์ฟยอร์ดครับปัจจุบันเนี่ยเป็นบ๊วยครับอยู่อันดับสิบหกครับบ๊วยของลีกเลยสิบสี่นัดครับมีสิบคะแนนเท่านั้นเอง ยิงสิบแปดเสียยี่สิบสี่ประตูได้เสียติดลบหก ขณะที่โบโดกลิมครับผมสถานการณ์ดีกว่าเยอะนะปัจจุบันพวกเขารั้งเป็นจ่าฝูงนะครับผมสิบสี่นัดมีสามสิบสามคะแนนครับยิงสามสิบสองเสียสิบประตูได้เสียบวกยี่สิบสองครับคะแนนห่างรองจ่าฝูงยังบรานเนี่ยถึงห้าคะแนนเลยทีเดียวนะฮะฤดูกาลนี้โบโดกลิมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะเล่นดีมากครับเราไม่ใช่แค่เล่นเกมในบ้านดีอย่างเดียวฮะเกมเยือนดีมากๆด้วยซึ่งทางฝั่งโบโดกลิมนะครับผมในการบุกไปเยือนคู่แข่งนะฮะถ้าถ้าดูแบบว่าทุกแมตช์ทุกรายการเลยนะ เก้า นัดหลังสุดเนี่ยชนะ แปด แพ้ หนึ่ง นะครับ อันนี้คือผลงานเกมเยือนนะ เออ ขณะที่หามาดูซันเดอร์ฟยอร์ครับเกมในบ้าน สอง เกมล่าสุดแพ้กับทรอมโซแล้วก็ฮามคาม ดูแล้วก็มีปัญหาครับผมในการเจอกับทีมใหญ่ต่อให้ได้เล่นในบ้านตัวเองก็ตามนะครับผมกลายเป็นว่าถ้าวันไหนไปเล่นตั้งเกมรับรอสวนกลับที่บ้านคนอื่นเนี่ยผลงานดันดีกว่าซะงั้นนะครับผม ทั้งคู่เจอกันครับโบโดกริมนี่สถิติกินขาดกระจุยกระจายเลยนะครับห้าครั้งหลังสุดที่เจอกันโบโดกริมชนะไป สี่ ครั้งครับ ส่วนอีกหนึ่งครั้งหลังสุดเนี่ยจบลงด้วยการเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็เป็นฟุตบอลลีกนั่นแหละเมื่อฤดูกาลอ่าฤดูกาลนี้เลยนี่เออล่าสุดนี้เลยครับโบโดกริมเล่นในบ้านเสมอซันเดอร์ฟยอร์ดหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมเออแปลกเหมือนกันนะผลงานในลีกต่างกันฟ้ากับเหวนะครับแต่เจอกันเนี่ยดันเสมอกันเฉยเลยวันนี้น่าจะเป็นโอกาสให้แก้ตัวครับโบโดกริมบุกไปเยือนซันเดอร์ฟยอร์ดบ้างนะฮะจริงๆไม่ควรทำแต้มหล่นเลยครับเจอกับทีมบ๊วยของตารางแบบนี้นะจะว่าไปแล้วนะครับแล้วพูดถึงเกมรุกของอทางด้านของโบโดกริมครับผมช่วงนี้ก็ถือว่าได้ของดีนะครับเป็นนักเตะเดนมาร์กวัยยี่สิบสามปีครับอย่างทางด้านของอัลเบิร์ตกรอนแบกนะฮะแต่ว่าเจ้าตัวเองก็ไม่ได้ยิงมาสามเกมติดต่อกันแล้วนะเอออันนี้คือดาวยิงของทีมนะฮะณปัจจุบันคือยิงแปดประตูนะครับในฤดูกาลนี้แต่ย้ำอีกทีว่าไม่ได้ยิงมาสามเกมแล้วนะครับนอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะครับผมก็จะมีอีกหนึ่งตัวครับกองกลางที่โอ้โหอยู่กับทีมมาตั้งแต่เป็นเยาวชนเลยครับอย่างแพทริกเบิร์กนะครับตัวนี้ก็ถือเป็นตัวหลักของทีมแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยผลงานในสนามค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะถึงแม้ว่าจะไม่มีประตูนะเพราะเจ้าตัวเนี่ยเล่นตำแหน่งกองกลางครับแต่ว่าค่อนข้างจะมีประโยชน์กับทีมมากๆครับขณะที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นซานเดอร์ฟยอร์ดนี่ผมอยากจะข้ามมากนะเพราะว่านักเตะหลายๆคนเอ่ออย่าพูดว่าหลายคนดีกว่านักเตะทุกคนผมแทบไม่รู้จักเลยนะครับแต่ตัวที่เรียกได้ว่าชูโรงกับพวกเขาหน่อยครับก็คือกองหน้านอร์เวย์อย่างเอมันมาโควิชนะครับที่ฤดูกาลนี้เนี่ยยิงประตูได้เยอะสุดในทีมครับคือสี่ลูกนะครับนี่ย้ายไปจากโกเตเบิร์กนะเออแล้วก็ย้ายมาด้วยสัญญายืมตัวด้วยนะครับนี่ขนาดเป็นของเหลือจากที่อื่นมานะผมมาอยู่ที่ซันเดอร์ฟยอร์ดนะครับผมอยู่ในนอร์เวย์ในกลายเป็นตัวหลักไปเลยนะครับแต่ผมว่าตัวหลักตัวเดียวมันทำอะไรไม่ได้นะฮะแล้วซันเดอร์ฟยอร์ดเองเนี่ยจะว่าไปก็ถือว่าเป็นทีมที่ต้องลุ้นตกชั้นแทบจะทุกฤดูกาลนะครับบางฤดูกาลนี่หล่นไปอยู่ที่สิบสี่ต้องไปเพย์ออฟกับทีมที่อยู่ลีกล่างอะไรแบบเนี้ยแต่ก็เอาตัวรอดมาได้อยู่เสมอนะครับผมโดยผลงานที่แบบต้องหนีตายใช้คำนี้เลยแล้วกันก็ถ้าพูดตรงๆครับสถานการณ์ของทีมนะครับผมฟอร์มการเล่นทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต่างจากทางด้านของโบโดกริมทีมเยือนอยู่พอสมควรเลยนะครับผมโอ้นี่ขนาดเล่นในบ้านนะฮะแล้วตาต่อรองลองไปส่องดูครับโบโดกริมเนี่ยบุกมาต่อแพงมากถึงหนึ่งลูกครับเข้าใจได้ครับว่าเป็นทีมหัวตารางท้ายตารางเจอกันครับแต่คือนี่เล่นในบ้านของทีมท้ายตารางฮะก็ไม่น่าเชื่อว่าทางทางเว็บไซต์ถูกกฎหมายนะฮะต่างประเทศเนี่ยเขามองว่าโบโดกริมเป็นต่อเยอะขนาดนี้นะแมตช์แรกเจอกันก็เสมอไปแล้วนะเอออ่ะอย่างไรก็ตามแต่ครับผมยังมองว่าโบโดกริมครับก็ด้วยความที่ช่วงหลังเนี่ยฟอร์มกลับมาดีฟื้นคืนชีพแล้วด้วยนะฮะผมว่าก็น่าจะจัดการกับซานฟยอสได้ไม่ยากถ้ามองในแง่การลงทุนนะครับก็สามเกมหลังสุดเนี่ยได้ตังค์หมดเลยนะสำหรับทางฝั่งโบโดกริมนะครับวันนี้ผมว่ามาครับต่อให้ต้องเล่นเกมเยือนต่อให้ต้องต่อแพงแค่ไหนนะครับแต่ซานเดอร์ฟยอสนาทีนี้ไม่ใช่คู่แข่งของโบโดกริมเลยแม้แต่น้อยครับอยู่ที่ว่าทางฝั่งของทีมเยือนจะเอาจริงเอาจัง มากน้อยแค่ไหน ซึ่งผมมองว่าพวกเขาก็ยังต้องเอาจริงเอาจังอยู่นะ เพราะว่า ตอนนี้คะแนนก็ยังไม่ได้ทิ้งห่างที่อันดับสองอย่างบรานเลยนะครับผม นี่บางคนอาจจะไม่ทราบนะไอ้ฟุตบอลนอร์เวย์เนี่ยนะทางฝั่งโบโดกลิมเนี่ยคว้าแชมป์ลีกนะครับสามจากสี่ฤดูกาลหลังสุดนะครับถือว่าเป็นทีมใหญ่ทีมหนึ่งเลยนะในปัจจุบันนะฮะอ่ะยังไงก็ให้กำลังใจกันหน่อยแล้วกัน วันนี้ครับผมผมมองว่าโบโดกลิมนะครับจะสามารถเอาชนะ นะทางด้านของซันเดฟยอร์ดได้นะครับผมอัตราต่อรองแพงหน่อยหนึ่งลูกแต่ผมเลือกที่ให้อยู่ต่อนะผมว่ายังไงสามแต้มจะอยู่ที่ทางฝั่งทีมเยือนแน่ๆอาจจะต้องลุ้นเป็นสองเป็นสามหน่อยแล้วกันนะครับ ซึ่งนี่ก็คือทั้งหมดนะครับผมของสามคู่ประจำวันเสาร์นะฮะที่ผมหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับผมอาจจะเป็นฟุตบอลที่ไม่น่าสนใจอะไรมากมายนะครับแต่ว่า ก็สามารถลงทุนทำกำไรกันได้นะฮะซึ่งพูดมาขนาดนี้แล้วก็ฝากไปด้วยอีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับสำหรับ ไลน์ แอด แอปบอมแปดแปดนะครับของดีมีอีกเพียบครับทักมาพูดคุยกันได้เลยคราวนี้นะครับเรื่องกิจกรรมทายผลสกอร์ของผมนะครับยังคงใช้กติกาเดิมอยู่นะสำหรับคู่นี้นะครับสามคู่ทายสกอร์ให้ถูกนะครับแล้วก็อย่าลืมติด แฮชแท็ก บูมบอลเต็งให้เรียบร้อยที่สำคัญครับไม่มีการ edit ข้อความนะแล้วก็ไม่มีการแบบโกงนะบอลจบแล้วมากรอกมากรอกผลสกอร์นี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะตีให้เลยนะฮะเออเอาเป็นว่าทายผลสกอร์ก่อนบอลเตะแล้วกันผมเฝ้าดูเฝ้ามอนิเตอร์อยู่ละสามคู่สกอร์ถูกทุกอย่างนะครับติดแฮชแท็กบูมบอลเต็งครบถ้วนก็รับไปเลยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับ วี ไอ พี และ สามพัน บาทสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับคู่ปลอบใจราคาสองร้อยไม่ต้องนอนดึกครับผมเอาคู่เตะเร็วไปเลยฮะเอาเป็น เอฟ ซี โตเกียวกับอาเบเร็กนิงาตะละกันทายผลสกอร์บอลเจลีกคู่นี้มาละกันนะฮะถ้าทายถูกคู่เดียวก็รับไปสองร้อยครับแต่ถ้าทายอีกสองคู่ที่เหลือถูกด้วยติด แฮชแท็ก บูมบอลเต็งให้ครบจัดไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะอืมเพื่อนๆพี่ๆกิจกรรมตรงนี้ผมมีมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะใครที่อยากจะร่วมกิจกรรมตรงนี้ยาวๆไปก็ แอดบอมแปดแปดทักมาได้เลยนะครับแต่พรุ่งนี้มาเจอกับฟุตบอลยูโรรอบชิงชนะเลิศกันนะอังกฤษกับสเปนนะฮะวันนี้ warm up เบาๆไปก่อนแล้วกันนะครับยังไงขอให้ทุกคนก็โชคดีทุกคนนะฮะแล้วก็มีเงินใช้กำไรกำไรกันให้หมดทุกคนเลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ